พระองค์ตรัสแล้วก็อุปมาบอกภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนวานร เมื่อเที่ยวไปในเมื่อเที่ยวไปอยู่ในป่าใหญ่ย่อมจับกิ่งไม้ปล่อยกิ่งนั้น จับกิ่งอื่นปล่อยกิ่งที่จับเดิมเหนี่ยวกิ่งอื่นเช่นนี้เรื่อยๆไปข้อนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตก็ดี มโนก็ดีมโนคือใจนะ ว่าวิญญาณก็ดี <coughs> ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน นะ นั้นวิญญาณเนี่ยจะวนไปในสี่ธาตุนี้ นั้นขณะที่มันเข้าไปตั้งอาศัยในธาตุนี้เกิดนะ ตั้งอยู่สักพักดับ ไปรู้ธาตุใหม่ แต่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่อันเดียวกันอีกนะเป็นจิตที่ <coughs> ดวงหนึ่งที่ดับ เหมือน เหมือนไฟอ่ะ เหมือนแผงแผงไฟโฆษณาที่เราเห็นไฟมันวิ่งอ่ะ จริงๆมันไม่ไม่ได้วิ่งมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดดวงนี้ดับดวงนี้เกิดดวงนี้ดับดวงนี้เกิดเราเลยเห็นเหมือนมันวิ่ง นะ